ตึก สไลด์ ตายหนึ่ง โคตรตึง ยิง no scope ครับสไลด์เข้ามา แตก ไปสไลด์กลับ แตกโอ้ยมันเยอะเยอะจังวะ สไลด์เข้ามา ยิงเรา เอา อัดแล้วหรอ ใครกดอัดคลิปอะทุกคน อ่ะงั้นก็มาเริ่มคลิปเลยละกัน สวัสดีสวัสดีสวัสดีก็ตั้งกราบสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับช่องตามสันดานกันอีกแล้วใน เกม Call of Duty นะครับทุกคน นานๆทีจะได้เล่นเกมแนวยิงนะครับ <laughs> ช่องตามสันดานก็ เกมแนว FPS หรือเปล่าวะเออนั่นแหละ นานๆทีจะได้มาเล่นเกมยิงเนาะ ก็อาจจะมีลงบ่อยก็ได้นะ Call of Duty นะครับช่วงนี้ผมค่อนข้างจะติดเกมนี้นะ เดี๋ยวเล่นเสียงนิดนึง จะแตก <laughs> กูแตก ทำไมอ่ะทำไมผมต้องแตกด้วยอ่ะรับไม่ได้เลย ปาระเบิด แบบ200 IQ ปาให้มันมาโดนตัวเองหรือเปล่าตายหนึ่ง สไลด์ ตายหนึ่ง โคตรตึงเลย <laughs> โคตรตึง ยิงโนสโคป แตกสอง พี่ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ นี่เพิ่งแบบเพิ่งตื่นนะเนี่ย เพิ่งตื่นก็แบบนะก็จะแบบพูดเบลอๆหน่อยนะทุกคน <laughs> เอ้าไอ้เหี้ยนั่นตายอะไรวะนะ ครับสไลด์เข้ามา แตก ไปสไลด์กลับ แตกโอ้ยมันเยอะเยอะจังวะ สไลด์เข้ามา มีเรากระสุนแป๊บใจเย็นไอ้น้องเออกูตาน แม่งจะได้ช็อตสวยๆอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเอาใหม่ ผมอาจจะพูดมีพูดเบลอๆบ้างแหละคือเพิ่งตื่นอ่ะก็คิดดูพี่เพิ่งตื่นพี่ก็ยังต้องแบบมานั่งอัดคลิปให้น้องๆดูอะไรเงี้ย รักคนดูขนาดไหน แต่คนดูยังไม่คิดจะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่เลยอะครับน้องๆตึกตาย ปืนนี้ PDW อะไรไม่รู้จำไม่ได้เป็นปืนที่ค่อนข้างดีเอ้ยใครวางระเบิดใส่กู โดนระเบิดโคตรบ่อยเลย เดินเดินอยู่ก็โดนไม่นะ ถ้าเงียบไปก็คือหาคนแล้วหาคนไม่เจอ มันอยู่ไหนกันวะทุกคน
Flash out.
เอาแฟดโดนตัวเองด้วย <laughs> ชอบ ปาแฟดให้มาโดนตัวเอง ขอเพื่อนเพื่อนรัก เพื่อนมาช่วยเราไม่เรียกรักเรียกเพื่อนช่วยระเบิด กูโดนอีกแล้ว มันเป็นโรคอะไรกับระเบิดวะจูจูจูเอาหน้าจอไปอะไรยิง เบอร์ ห้าเพียเหลือเกิน วิ่งวิ่งวิ่ง ในนี้มีคนไหมว่านู่น ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นเฮ้ ไม่ตายด้วย ไงจะวัดเป้าวัดเป้าเอาไง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะไม่วัดเหรองั้นกูไปก็ได้ ไปก็ได้ ตัวอื่นมันอาจจะออกมาแล้ว เดี๋ยว มึงเดินเป็นเพื่อนกูเลยทุกแต่ โคตรตึงเลย โคตรตึงเนี่ยฮะแต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นอุ๊ยเดี๋ยว แตกหนึ่งแตกสองแตกสามไหม กระสุนหมดเย้ย ตัวที่สามต้องมาแล้วปะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เป็นไงล่ะ อุ้ยสี่ไปด้วยไป ชิบหายกระสุนหมด กระสุนหมด ไม่น่าเลยจะได้ตัวที่สามอยู่แล้วแม่งมีอุปสรรค ผมจะพูดแล้วผมลืมนะผมรู้สึกว่าผมเล่นเกมนี้ผมก็เล่นสนุกดีนะแต่ว่าในคลิปอะผมไม่รู้ว่ามันจะสนุกเหมือนที่ผมสนุกหรือเปล่าไงผมก็จะพยายามทำให้มันออกมาสนุกอะนะ แต่ผมว่าผมเล่นเกมนี้ผมรู้สึกสนุกดีนะ Call of Duty ก็ไปโหลดเล่นกันด้วยนะครับน้องๆแต่ว่าใช้พื้นที่เยอะมากเลย ถ้าโทรศัพท์แม่งพื้นที่น้อยๆก็ไม่แนะนำนะทุกคนใช้พื้นที่เยอะมาก4 กิกปะถ้าแบบไม่ดาวน์โหลด map น้อยๆอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยดาวน์โหลด map เอ้า ชนะแล้วเหรอ มันชนะแล้วเหรอ มันชนะง่ายได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมดีกว่าครับทุกคน เข้าสู่เกมที่2นะครับทุกคนถ้าเกมเดียวผมว่าคลิปมันจะสั้นไปหน่อยนะ เรามาเกมนี้กันไปเลย มาเกมที่2กันไปเลย มา ปืนอะไรเนี่ยเราจะเล่นปืนอะไรดีปืน PDW ไหมหรือ ไอ้นี่ดีเอ้ยอันนี้มันเรียกปืนอะไรวะคล้ายๆสกาเนี่ย มันชื่อปืน ICR อะไรไม่รู้อะแต่ผมเรียกว่าสกาแล้วกัน มันเหมือนสกาเลยนะอุ้ย จะ scope ทำไมวะ no scope ไปเลย ตุ้มแตก เฮ้ยด้านนี้ผมเล่นไม่ถนัดเลยว่าแตกแต่เถอะ เดี๋ยวไปหลบอยู่ใต้นี้ <laughs> ผมเล่นด้านนี้ไม่ถนัดเลยทุกคนทำไมกูต้องได้ด้านนี้ด้วยวะ ผมจะแทงเครื่องบินเท่าจังหวะนี้เล็ง ทำไมกูต้องได้ด้านนี้ด้วย ไม่ต้องได้ด้านนี้ด้วยไม่ต้องได้ด้านนี้ด้วยเลยไม่เป็น แตก สับสับดีเรากระสุนแป๊บนึงใจเย็นไอ้น้อง ไหนอยู่ไหนละ ชุบแตก โคตรคมอ่ะ ยิงลมคมกริบหรือเปล่า โคตรคมจริงๆทำไมมันคมขนาดนี้วะ หมายถึงผมนะก็คือชมตัวเองแหละไม่มีอะไรหรอกกู <laughs> คนอะไรมันคมขนาดนี้วะทุกคน คมไปจนฝั่งตรงข้ามแบบว่าวันอะเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมันวันผมแน่เลยว่าผมคมเกินไปว่ายิงปุ๊บตายเลย นี่คมเกินนี่คกกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วทุกคน ดูเราจะย่อง ไม่มีใครเห็นด้วยนะไอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอารถระเบิดตาย เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะ ได้ฟันอีกอะ พอแท้อุ้ย กูต้องได้ฟันสักตัว ไอ้เหี้ยตายด้วย <laughs> ยังใช้กระบองฟันทีเดียวตายห่าเลย มีไหมที่เดี๋ยวเราทำนี่ไป โดน ไม่โดน ไม่มีความแม่นเลยดูตัวนี้ตัวนี้อุ้ย ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ต้องใช้ปืนแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอเลือกอันนี้กันคืออะไรเครื่องบินเหรอ ไม่ต้องใช้ปืนแล้วทุกคนผมว่านะไม่ต้องใช้ปืนแล้ว ไอ้แฟดโดนตัวเองหรือเปล่าไม่โดน ทุกทีเป็นคนที่ปาแฟดทีไรมันโดนตัวเองตลอดเลยสไลด์ฟุบ นิดเดียวนิดเดียวโดนอะนิดเดียวมันตายเลยเมื่อกี้เนี่ย ก็เท่เลยสไลด์ไปฟันนะปุ๊บ ตายเถอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคไม่เป็นไรจะได้ไปเปลี่ยนปืนไปเอากระสุนทันทีได้มีกระสุน เล่นปืนไม่มีกระสุนนะ เดี๋ยวมาเล่น PDW บ้างดีกว่า ก็คือปืนอะไรมันนี่ PDW ก็คือชื่อมันเหรอปืน ปาระเบิดไปฮึบ ไอ้จะสะโคบทำไมเนี่ย เกือบโดนเฉือน เฮ้ยใจหายไอ้เหี้ยนี่มันเอามีดมาเฉือนเลยนะ หัว โอ้โหเกือบหัวแต่ไม่หัวแม่งเดินไปทำไมวะตัวนั้นอ่ะ กำลังจะคมๆเลย เดี๋ยว เนี่ย โคตรคมอ่ะคนอะไรวะเฮ้ยทำไมมันคมอย่างนี้วะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องเก็บ3แล้ว <laughs> เป็นไงเก็บ3ไอ้สัส เฮ้ย ไม่เห็นมีช็อตเก็บ3เลย ไอ้ โดนเฉือนไม่ อีกนัดสองนัดมันก็ตายเลยนัดเดียวก็ตายแล้วทำไมเมื่อกี้กูไม่ no scope อ่ะเอาใครทักมาตอนนี้เดี๋ยวก่อนเพื่อน คือเพื่อนทักมาให้แบบให้ตามงานอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เดี๋ยวขออัดคลิปก่อนเดี๋ยวไปทำงาน เดี๋ยวไปตามงาน คนอื่นเขาส่งกันหมดแล้วมีกูไม่ส่งคนเดียวไม่เอง เอาไปเข้าสู่เกมกันต่อดีกว่า <laughs> ทักมาไม่ถูกเวลาเลย มึงเหรอฮะไอตัวเฉือนฮะ จะเอาหรือเปล่า แต่งชุดสีแดงๆก็คือชุดเดียวกับผมอะแต่งชุดเหมือนกันแล้วคิดว่าจะเฟี้ยวเหรอทั้งซ้ายทั้งหน้าเลย ตอนนี้เราเอาจริงละต้องเปิดโหมดละ C3 อีก C3 อีก7ตัวใช่ไหม เอาลีต้องได้ช็อตแล้ว ไม่ไหวแล้วนะกับไอตัวเนี้ย สักหมัดไหมฮะ ไม่ไหวนะ มาละ ยิง แตกโอ้โหพอกูยิงตัวหนูแม่งก็มีตัวข้างหลัง เพื่ออะไรกูถามจริง ทุกคนคิดว่ามันถูกไหมมันถูกต้องมันใช่ไหมฮะ อะไร มึงซุ่มทำไมฮะแตกสอง ตัวที่สามมา ชุบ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  เจ็บแล้วกระสุนหมดกระสุนหมด เจอเคเข้าไปเป็นไงล่ะ ปุ๊บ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 เรียบร้อย AK47 ของเรานะครับผม แล้วก็ได้ช็อตไอ้นี่ด้วยช็อตสุดท้าย เดี๋ยวมาดูช็อตสุดท้ายโคตรตึง ปุ๊บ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  <laughs> ยิงเสายิงใครวะสองนัดแตกคิดดูเอาแม่งตึงขนาดไหนอะไอดีมอะไอดีมมันตึงขนาดไหนอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。